พอดีมี เอฟ ซี โทรมาปรึกษาทนายว่า เขาเช่าซื้อรถแล้วผ่อนชำระไม่ไหว บอกขายบุคคลอื่นแล้วมีคนมาซื้อ เขาบอกว่าเขาจะผ่อนชำระให้กับบริษัทจนครบถ้วน แต่เขาก็ไม่ได้ผ่อนชำระ เราไปติดตามเพื่อเอารถคืนรถก็ไม่อยู่ ผู้ผู้ที่มาซื้อก็ติดตามไม่ได้ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง เราจะต้องฟ้องเป็นผิดสัญญาซื้อขายรถหรือว่าต้องทำยังไงเพื่อให้ได้รถคืนมา ทนายก็ได้ให้คำปรึกษาแล้วก็ยกเคสตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น ว่าเรื่องแบบนี้เราต้องทำอย่างไร ก็มีคดีเรื่องหนึ่งที่ผู้เช่าซื้อรถไปเช่าซื้อมาแล้วก็เราก็ผ่อนไม่ไหว เมื่อผ่อนไม่ไหวเราก็ ไปติดต่อหาคนซื้อรถก็มีคนมาขอซื้อรถจากเราโดยทำสัญญาซื้อขาย แล้วก็เขาตกลงว่าเขาจะผ่อนชำระให้กับบริษัทจนครบถ้วน แล้วก็ให้เราทำหนังสือมอบอำนาจให้กับเขาไปติดต่อกับบริษัทเพื่อที่จะ ติดต่อเรื่องการโอน แล้วก็ส่งมอบรถให้กับผู้ซื้อไปในวันนั้น เมื่อได้ส่งมอบรถไป ปรากฏว่าเดือนที่สองไฟแนนซ์เขาก็ได้โทรศัพท์แล้วก็ส่งหนังสือมาแจ้งว่าเราไม่ได้ผ่อนชำระ ค่ารถให้กับไฟแนนซ์ ทางผู้เช่าซื้อก็ได้ไปติดตาม คนที่มาซื้อรถ ไปที่บ้านปรากฏว่าไม่พบ แล้วก็ รถก็ไม่เจอแล้วก็ถามคนละแวกชาวบ้านบริเวณนั้นเขาบอกว่าเขาไม่เห็นรถของเราเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้เช่าซื้อรถ ก็ได้โทรศัพท์ไปที่ไฟแนนซ์ บอกเรื่องราวให้ไฟแนนซ์รู้แล้วก็ขอให้ไฟแนนซ์นั้นทำหนังสือมอบอำนาจ ให้กับผู้เช่าซื้อเพื่อที่จะ ไปฟ้องร้อง กับผู้ที่มา ซื้อรถคันนี้ ต่อมา เมื่อ ผู้เช่าซื้อได้รับหนังสือมอบอำนาจมาแล้วก็ไปยื่นฟ้อง คดีต่อบุคคลภายนอกที่มา หลอกอทำเป็นซื้อรถของเรา แล้วก็มีการ ต่อสู้กันต่อศาลแล้วก็ได้ เบิกความ ให้ศาลได้เห็นว่าตนเองนั้นเป็นผู้เช่าซื้อรถจากบริษัทไฟแนนซ์แล้วก็ได้ขายรถคันนี้ให้กับบุคคลภายนอกที่เขามาขอซื้อเขา ได้บอกว่าเขาจะผ่อนชำระให้ครบถ้วนจนกว่า ครบสัญญาแล้วก็เขาก็จะไป เอาหนังสือมอบอำนาจไปที่บริษัทไฟแนนซ์ ให้บริษัทไฟแนนซ์นั้นโอนมาให้กับเรา แล้วก็จำเลยก็เข้ามาสู้คดีนะครับคดีนี้จำเลยก็ได้มาสู้ว่าเขาปิดสัญญาในเรื่องคดีแพ่งเรื่องปิดสัญญาซื้อขายเขาไม่มีเจตนา ยักยอกทรัพย์ ในรถคันนั้น แต่รถคันนั้นไม่อยู่แล้ว ก็ได้จำหน่ายไปให้แก่บุคคลอื่น เมื่อได้ฟัง การต่อสู้คดีทั้งสองฝ่าย ศาลก็ได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่า จำเลยซึ่งได้มาแสดงเจตนาว่า ซื้อรถคันนี้แล้วก็ได้รับมอบรถ ไปจาก ผู้ขายซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อรถจากบริษัทไฟแนนซ์ เมื่อรับมอบไปแล้วมีข้อตกลงว่าจะชำระค่าเช่าซื้อให้กับบริษัทไฟแนนซ์จนครบถ้วนตามสัญญาเช่าซื้อ ปรากฏว่าผู้ที่ซื้อรถไป เขาไม่ผ่อนชำระให้กับบริษัทไฟแนนซ์ปิดสัญญาเรื่อยมา แล้วก็ ผู้เช่าซื้อคนแรกก็ไปติดตามก็ไม่เจอรถก็ไม่เจอ ศาลก็ได้มีความเห็นว่า จำเลยนั้นมีเจตนาทุจริต ได้มา หลอก เพื่อที่จะครอบครองรถ คันดังกล่าว โดย เมื่อได้ครอบครองแล้วก็ได้ มีเจตนาที่จะเบียดบังรถนั้นเป็นของตนเองโดยได้นำรถนั้นไปจำหน่าย ศาลก็ได้พิพากษาว่าจำเลยมีเจตนายักยอกทรัพย์ นะครับเป็นการกระทำความผิดอาญา ตามที่จำเลยได้ต่อสู้ว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่ง นะครับศาลก็ได้พิพากษาว่าเป็นคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์ไม่เป็นคดีแพ่งเพราะว่า เจตนาของจำเลยนั้นมีเจตนาที่จะไม่ ชำระค่ารถให้กับบริษัทไฟแนนซ์ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลง มีเพียงเจตนาทุจริตมาตั้งแต่แรกที่จะเข้าไปครอบครองทรัพย์แล้วก็เอาทรัพย์นั้นไปจำหน่ายให้แก่บุคคลอื่น ก็เลยมีความผิดในคดียักยอกทรัพย์นะครับ คดีคดีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของ ผู้เช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อนี้ เมื่อเห็นว่าบุคคลภายนอกที่มาขอซื้อแล้วเขาปิดสัญญาก็เข้าไปชนกับบริษัทไฟแนนซ์โดยตรงเพราะว่าอย่างไรๆผู้เช่าซื้อก็ต้องรับผิดในทางแพ่งเพราะว่าปิดสัญญาเช่าซื้ออยู่แล้วโดยตรง ผู้เช่าซื้อปิดสัญญาเช่าซื้อจะต้องรับผิด ทางแพ่งอยู่แล้วนะครับเมื่อต้องรับผิดนี้ ทางแค่ผู้เช่าซื้อจะทำยังไงกับผู้ที่เป็นบุคคลภายนอกที่มาขอซื้อรถ ก็ ไป ขอให้บริษัท ไฟแนนซ์นั้นทำหนังสือมอบอำนาจเพื่อตนเองจะได้ยื่นฟ้อง บุคคลภายนอกที่มาขอซื้อในข้อหายักยอกทรัพย์ ปรากฏว่าเมื่อได้ ยื่นฟ้องยักยอกทรัพย์แล้วศาลก็พิพากษาว่าจำเลยนั้นมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ปรากฏว่าจำเลยก็ได้นำเงินมาชำระให้กับบริษัทไฟแนนซ์ จนครบถ้วน คดีนี้ ฝ่ายผู้เช่าซื้อก็ถอน ฟ้องในเรื่องข้อหายักยอกทรัพย์เพราะว่า บุคคลภายนอกนำเงินมาจ่ายให้กับบริษัทไฟแนนซ์ครบถ้วนแล้ว เห็นไหมครับคดีนี้ ผู้เช่าซื้อรถไม่ต้องรับผิดแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าเราได้ยื่นฟ้องบุคคลภายนอกที่มาหลอกซื้อรถของเราไปแล้วก็เขาไม่ปฏิบัติตามสัญญา และคดีนี้หากผู้เช่าซื้อคนแรก เขาไปยื่นฟ้องว่าบุคคลภายนอกนั้นปิดสัญญาซื้อขาย ไม่ยอมผ่อนชำระ ปรากฏว่า บุคคลภายนอกที่มาซื้อนั้นเขาก็ไม่ชำระ ในเรื่องปิดสัญญาซื้อขายเพราะว่าเขาหัวหมออยู่แล้ว นะครับแต่คดีนี้ผู้ ผู้เสียหายก็คือผู้เช่าซื้อคนแรก ก็ใช้วิธีฟ้องคดีอาญาในข้อหายักยอกทรัพย์แล้วก็เขาได้กระทำความผิดฐานยักยอกจริงๆนะครับคดีนี้มีการต่อสู้กันถึงศาลสูง ในเรื่องอำนาจฟ้อง ในเรื่องเจตนา ทุจริต นะครับว่าเบียดบังทรัพย์หรือไม่ เจตนาที่จะผ่อนชำระหรือไม่แล้วก็ศาลได้พิพากษาถึงที่สุด ว่าจำเลยนั้นยักยอกทรัพย์เห็นไหมครับหากคดีนี้ ผู้เสียหายก็คือผู้เช่าซื้อรถ เลือกวิธีฟ้องในทางแพ่งก็คือปิดสัญญาซื้อขาย แปลว่าเขาไม่ได้รับเงินคืนจากบุคคลภายนอกเขายังต้องจ่ายให้กับไฟแนนซ์ไปเต็มๆ แต่ผู้เช่าซื้อ ไปยื่นฟ้องคดียักยอกทรัพย์ตนเองไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว นี่คือ คำตอบสุดท้ายที่ คนที่เป็นอาชีพทนายจะต้องให้คำปรึกษา ให้ความรู้ และช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างไรให้เขานั้น ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบและเขาสามารถที่จะต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่และตรงตามประเด็นของข้อกฎหมาย หากท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็น ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ทุกเรื่องทุกคดีทุก เคสปัญหานั้น มีทางออกมีทางแก้ทุกอย่างอย่าเก็บความทุกข์เก็บปัญหาไว้กับตัวเองรีบไปปรึกษาบุคคลที่ท่านรู้จักคนที่มีความรู้โดยตรงและรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก เพื่อที่จะหาทางออกหาทางแก้หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.